สวัสดีครับม่รักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง3ประจำวันเสาร์ที่5กันยายนพศ2563นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ลายไ d ดี9ป BY หรือเบอร์โทรศัพท์0908 4 6 4 5 5 2นะครับสโบเบต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ24ชั่วโมงบอลหวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยเสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบท359ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับกับสโบเบท359นะครับเว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ24ชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโน มวยเดียวมวยสเตปออกตัวได้ทุกยกหรือเกมออนไลน์ต่างๆนะครับหากท่านใดสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ใต้คลิปนะครับหรือจะแอดไลน์โดยตรงมาที่แอด s ามห้กสเนะครับก็มาดูที่ผลช่งน้ำหนักประชานี้ของคู่ที่1นะครับของศึกเจ้ามาไทยทางช่อง3นะครับคู่ที่1นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างยกชัยยกขาวแสนชัยยิมนะครับพบกับสมานชัยทีบีเอ็มยิมนะครับก็มาดูที่ผลช่งน้ำหนักนะครับ ยกชัยยกขาแสนชายยิมนะครับเมื่อเช้านี้ช่างได้122ออปอนด์ตามพิกัดน้ําหนักนะครับส่วนเจ้าสมานชัยทีบีเอ็มยิมนะครับเมื่อเช้านี้ก็ช่างได้122ปอนด์ตามพิกัดน้ําหนักนะครับสําหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้ายกชัยยกขาแสนชายยิมเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับก็มาต่อที่ผลช่างน้ําหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่2นะครับ สำหรับค่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรกาฟิลจิตเมืองนุนพบกับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักนาวีนะครับสำหรับเพชรกาฟิลจิตเมืองนุนนะครับเมื่อเช้านี้ช่างได้135ปอนด์ตามที่กัดน้ําหนักนะครับแล้วก็เจ้าซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดนาวีนะครับเมื่อเช้านี้ก็ช่างได้135ปอนด์ตามที่กัดน้ําหนักนะครับสำหรับค่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรกาฟิลจิตเมืองนุนเช่นเดิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกค,ครั้งนี้นะครับ สโบเบ็ด359เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ24ชั่วโมงบอลถวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยเสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ด359ก็มาดูที่ผลช้างน้ำหนักมาเช้านี้ของคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสมิงดำชวาจารบุญน,นะครับพบกับเด,ดชชยาเพชรยินเดียคาดมีนะครับ สำหรับผลช่างน้ำหนักื่อเช้านี้ของเจ้าสมิงดําชอจารบู์นะครับเมื่อเช้านี้ช่างได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหกถจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าเดชชายาเพชรยินเดียคาเดมีนะครับเมื่อเช้านี้ก็ช่างได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าช่างได้ตามพิกัดน้ำหนักนะครับสาหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าสมิงดําชอจารบูนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้เช่นเดิมนะครับก็มาดูที่ผลช่างน้ำหนักื่อเช้านี้ของคู่ที่สี่นะครับสําหรับคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับหรือเจ้าย่างดำพุ่มพันม่วงนะครับพบกับนํำสักน้อยเงาะบางกระปีนะครับสาหรับผมชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับเจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้117ปอนด์ตามพิกัดน้ําหนักนะครับแล้วก็เจ้านํำสักน้อยเงาะบางกระปีนะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้117ปอนด์ตามพิกัดน้ําหนักนะครับสาหรับคนนี้นะครับทางทิมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับ ก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะนในการชกครั้งนี้เช่นเดิมนะครับก็มาดูที่มวยรักมาชอบจากทีมงาน2ตัวเน้นนะครับคู่ที่3นะครับก็จะเป็นคู่เอกในรายการครับสปิงดําชออาจรบูนนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับหรือว่าเจ้าอย่างดําพุ่มพันม่วงนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานเมืองกระอรและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิก ลายพิมพ์ลายเสียงมวยหัวติดต่อได้ที่ลายไ d เดี9 BY หรือเบอร์โทรศัพท์090 8464 552นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกศึกเจ้าไมาไทยทางช่อง3ขอบคุณครับ